บาสเอาพวกไปเลย
พวกมีสองอันละ
เดี๋ยวมึงเตรียม
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เอาพวกไป
ได้เลยกูไปสองอันเลยนะ
เอาแบนเดียวไอ้เหี้ย
อ๋อโอเค
ดาบคู่แล้วไงไอ้เหี้ย สวัสดีค่ะ
เฮ้ยปืน
ข้างหน้ามีตัว
ยังไม่ปิด
ตอนนี้คนบังคับป้อมเป็นไอ้เหี้ย
อ้าว
บาสมึงเห็นป้อมปืนเป็นอะไร
บอสตันมาให้อ่ะ
อะไรกันวะ
เอ้าแล้วบาสปิดป้อมปืนไปที่ไหนอ่ะ
อ๋อมีป้อมปืนเหรอเดี๋ยวกูเดินกลับไปเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ตัวเหี้ยวะ
ไอ้เหี้ยกูตาย
เอ้าตาย
เอาตายสามเลย
ตัวเหี้ยไม่รู้
ฮัลโหล
สาวเปลี่ยน ไม่มีใครตอบ
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นมันดูดิมันคืออะไรแดงๆก็ไม่รู้ตรงเนี้ย
ไหนวะ
เนี่ยมันเดินหมุนกันอยู่เห็นปะ
เอ้ยเฮียอ้าว พวกแม่งตายห่าหมดแล้ว
อ้าวพวกมันคือตายกันแล้วเหรอ
ใช่เฮียกูเดินกลับมาแค่แป๊บเดียวเองตายห่าหมดแล้ว
ตายได้ไงอ่ะ
เอาเชด ตัวแมงมุมแดงไงเห็นปะจุดแดงๆอ่ะ
อ๋อ ไอจุดแดงๆนั่นเหรอ
ใช่
กูคิดว่าหนอนแล้วกูบอกว่าหนอน
หนอนพ่อ หนอนพ่อไอ้เหี้ย
ไม่นะโหกูขอโทษ
หนอนพ่อ
ไม่เอาเข้าเราไม่เข้าไปเอาศพใช่ไหม
โอ้โหไอ้เหี้ยมีสองอ่ะไอ้สัส
โอเคงั้นเราไปเลยก็ได้นะ ทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยนคือผมอยากจะขอโทษนะผมทำงานได้ไม่ดีเลยนะ
ยังแม่งพูดไม่ได้โอ้ดิ
จะได้เหี้ยควยสัตว์ หอนพ่อเหี้ย
ตัวอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย